สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารายงานนะครับตัว Weekly Market Monitor นะครับทางเทคนิคนะครับระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเราทางเทคนิคเนี่ยเรามองเซ็ตเนี่ยรอสัญญาการฟื้นตัวนะครับดัชนีเนี่ยก็แกว่งตัวใต้เส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นนะครับที่เรียงตัว แบบ bearish นะครับโดยมีระดับปริมาณการซื้อขายที่เบาบางตลอดเกือบทั้งสัปดาห์เลยนะครับมองแนวโน้มเนี่ยผันผวนในกรอบของการปรับฐานนะครับตามเครื่องมือตัวหลักนะครับในกราฟรายสัปดาห์นะครับที่ให้สัญญาณขายต่อเนื่องรอสัญญาณฟื้นตัวตามแนวรับนะครับสำหรับแนวรับเนี่ยเรามองไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับในขณะที่แนวต้านเนี่ยเรามองไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับสำหรับหุ้นที่เราแนะนำทางเทคนิคนะครับในสัปดาห์นี้นะครับมีอยู่สองตัวนะครับตัวแรกก็คือตัว K-Bank นะครับก็เริ่มฟื้นตัวนะครับพร้อมกับการปรับค่าขึ้นมาให้สัญญาณซื้อเหนือเส้น Oversold ของเครื่องมือ Modified Stochastic นะครับก็น่าสะสมนะครับเพื่อลุ้น rebound นะครับแนวรับเนี่ยเรามองไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับแนวต้านเนี่ยเรามองไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับในขณะที่ Cut Loss เนี่ยเรามองไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับส่วนตัวที่สองเนี่ยเราแนะนำตัวสีไทยนะครับราคาเนี่ยก็สร้างฐานบนแนว รับแถวแถวสิบหก บาทนะครับมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับเราก็ได้แรงหนุนนะครับจาก สัญญาณนะครับ Bullish Divergence นะครับในเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับน่าจะส่งผลให้เกิดการฟื้นตัวได้นะครับสำหรับตัวสีไทยเนี่ยเรามองแนวรับนะครับอยู่ที่สิบหก บาทนะครับส่วนแนวต้านเรามองไว้ที่สิบเจ็ด บาทถึงสิบแปด บาทนะครับส่วนจุดคัทลอสเรามองไว้ที่สิบห้าบาทห้าสิบนะครับ